ต้องรับเข้าสู่กับดีอินเตอร์เนชั่นแนลครั้งที่10ครับคู่ระหว่าน่น BG นะครับกับทนาทีวันนั่นเองครับในศึกตัวของสายล่างนะครับก็เหมือนจะพยายามนะมังก mm ี hmm. ้มังกี้ไปตีจุดสูงได้เลยเผื่อจะอ้าวเพิร์ทบลัดแล้วยกได่คันด้วยใช่ครับผมนะฮะอย่าเผลอเลยครับผมเพราะมังกี้คิงเขามาไคหนักครับนะฮะ เล่นเดิมๆก็เหนื่อยแล้วครับม er> ีคลิปจากเอ็นชาร์ดเนี no> uh uh ่ยมาช่วยกดดันกระโดกลางด้านบนครับอ้าวโดนสเปียร์ครับมังกีหรืออย่างบนด้านล่างนี่ก็บวกกันต่อครับโพยโย่ครับโดนครับเืินเอ็นชาร์ดไปครับแล้วก็ต้องวนถอยออกไปครับก็ตัดมุมได้นะครับแบงค์ดันจะโดนไปอ้าวแม็กนันโดนอารีนาไปก็พี่เบียร์ต่ออ้าวพี่คอยไหมช่วยทำดาเมจแต่กูกำลังจะอาร์พให้ตายจะก่อนโอ้โหนะ่ย ฝั่งทางด้านของวายมอนต่างอุรีไวก่อนนะช็อคเวฟดึงเข้ามาครับอยากจะอาพีเลยผมแต่ดาเมจพอหลดกระชากไปครับผมอาร์พีร่วมประกอบครับเต็มๆครับคู่คู่แล้วก็น่าเบรเปิดไปเสร็จแล้วดีแล้วไม่ดีเล่ตายไปครับอารีนาเอาบานครับผมข้ามกันไว้ก่อนครับมีช็อคเวฟหอกจากคีบาร์ึงเข้ามาวันนี้กับสีพันธุ์บ้าพีจากมุวก้อวไปครับเซฟเปอร์ปิดดาเมจไปครับก็เป็นเื่อนออริตายครับแค่รู้ว่ามีเดินผ่านมาก็โอเคแล้วับใช่ครับ มันจะเป็นตัว๋วสูงเลยฮะบอดสูงคือวอดพวกไฮกลาวแบบจุดแคปเจอร์พอยต์ต่างๆเนาะเ <Radi ance S 1> มั่อกี้ทีก็จะดูในจุดๆนั้นฮนะแต่ถามว่าลูบิกก๊อบบี้ทีดันมาก็าสก๊อปแบบก็ไดนะ้แต่ลูบิกต้องการสกิลใหญ่มากกว่าครับพวกการก๊อบบี้อาร์พีนะฮะนี่ฮะลูบิกก๊อบบี้ทีดันมาแต่ตลูบิกก็ต้องเก็บตังค์นะเอาจริงแล้วตอนนี้เป็นแมตช์ที่สองของวันนะครับคู่แรกนี่ มาไวไปไวนะครับ OG กับรัสวิทชนะไปครับตอนสี่บุกมาสเปียวมาล้วต่อในเลกัสติสไปบอกใส่หนักที่หน้าของฝั่งแมกดาแล้วตอนนี้บุกพอมาครอบโมยโย่ไว้ก่อนครับเซมเปอร์ตากุน่าเบชิก็ไปการ์ดเชลไปได้หมดแต่ไม่ต้านดาเมจ์เวฟของคาเวฟไปครับทีเลเว่นตายจังหวะนี้กดพิกกีสวนตุ๊บี้เนิร์ดบอกสุด้ายจริงครับเดินแจ็คไปเลยอาร์ ผมรวบที่ตรงไปใส่โพยโยแต่โพยโยได้ฮิวมาครับแล้วก็ควักครับแล้วก็ผู้ตายครับดีสเวจัดการได้ตรงของเลยใช้ไปแล้วแล้วดีครับเออซ่าโมเสสได้ซีซี่เอาอีโมทอไปก็โพยโย่ังกี้คิงกับผมจารไพ่บอลสปริงหยุดไปหรือเปล่าเอเดรีนก็ใช้ไปแล้วกับเออซ่าตบๆใส่ดีสเวตดีสเวตอยูดาเบิไปหมดหลอดครับเรียบร้อยครั5ต่อ9คุณนำไป8เกมครับทีวันสวยจัดเลยครับไพ่บอลสปริงต่อครับเอาไปจบครับดีวายครับยังไงเดินถอยได้หรือเปล่ามีจิงกูอยู่ พีว่าต้องเข้ามาสกิเวอร์ยกออกไปก่อนเป็นแน่นุนตีฟรีแน่ๆน่ครับขว้างเออซ่าด้วยซ้ายอารไปอารีนาบัตรรอบนี้เก็บครับผมอีเลเว่นคาอารีนาเลยฮะเปิดบูของส่วน2-1ครับผมสู้ได้ระบากแต่นี้จะลงตบคืนนะดเด็ดได้แล้วครับาเข้าแลยครับลิมายกสลือสี่ตบตันในไม้แบล็คิงได้เงี้วครับเก่าสวยงามที่มาโสตันคืนนะครับเจอโมลิสไตตัวเองครตายเองครับมังกี แต่ลีน่าก็รอดไปได้ครับมีกลมาครับตอนนี้ครับโดนอลีน่าเต็งตงดเาเปียไม่โดนแล้วได้จหวายกองไทยเลยแชกมา็หจัดการเก็บไ้สาครับสต่อแล้วก็ดูดาเมจอาีได้สวยงามกราสองตัวแต่ไม่มีดเมต่อพีสุด้ไย่นแลลีนาครับผมจัดการสือลีนาฉีกได้เดิมมีหัถ่ายกับเิ้งมีสองนีนาชิบปหงเลนแล้วเหลือแค่เอเวน่นนายมาบังกี้โรดลีนาเป็นแมตอีก ต่อนเนื่องเลยครับครับผมเอาละฮะยังสมกลุยกับข่าวโดดเข้ามาเิกขบสมเปร์ครับสมกหลุดกันไปเจอครับไกลๆช่วงเวลากลางวันีด้วยเิ่ใส่จระับต่ออันนี้า้อมาตามอมก็เปิดีมีสวนไปหน้าเบสเปิดะต่อยดีเลยป็่ตายกรับแล้วเรเซอร์คว้านยามดีหน้าอีกปีสปอร์ตเข้าไปครับจิงกับอมจิงไม่หยุดเลยแฉกรวบไปรับออรีไลไปที่สาว้อีสุตออนี่โบยโย่โบยโย่ตายไปเป็นก้าหิวแล้วหดีสาเวครับ ล็อาปีสกิลมายังไงล่ะดีว่าจะยิงกันโดนทีเวอร์กระชากยับต่อทริปเปิลทิวแบงขึ้นไปครับอันเซอรมเบิลชูไม่ไ้ทีซาเวดวิชันก็อาจจะเปิดไปเไอ่ยไซโคเซนับกันไว้ครับเบอลในไซฟว้าลงไปลแล้วตียิงต่อไม่ได้เลยหยุดไปต่อแล้วกุน่าเบชิชก็ไปฮะปิดเทอร์นนตนโอรีไปได้ผมบิยอนกอนไลท์ไปเลยครับผมเทอร์นนตนข่าวฮะ บางกี้่킹เหมือนจะเป็นนูริฟายด้วยฮะสมองเชวนสมองกันไปครับเปิดมาจากวันนี้ก็วนมาครับตกเคลื่นไว้มันบ่าจับชกเจลิงสี้ไปเสียวมาอยู่เจ้ไม่่อยทีไว้มอดอาจจะยิ้มนั้นแล้วยิ้มัาจะช่วยผมที่กิ่งหนืดไปครับผมเปิดเอเดนเรนมาต้านเบรนแล้วทางนั่นเรเซอร์อยู่ฟีสปอร์ตมาต่อปูกองบาลแล้วบอลถูกใส่ฟ้านไว้พยายามจะดึงออกไว้ใส่ในปูกองกวอยโย่แรกก็เลื่อนไ้มอดตายไปเรียบร้อยครับผมการแน่ดีเบรนครับกั้นปูกองบาลไว้ฝั่งนี้ว่าแค่ห้าปีจับรวบมาครับ กรอบปีอาร์บีไม่ได้แล้วกบีไว้ได้ด้วและจัดการเซมเปอร์คู่ไปแล้วตอกเซนเตอร์ดีสวียับต่อทิฟฟานี่โอวอรอรีครับนั่นแหละครับสิ่งที่เรากังวลไว้ต้องระวังเลยและเออซ่ายังอยู่ตีโรชาต่อเลยฮะลงทุนซื้อเอิเด้ครับรอบนี้นี่เสียเวลานานไปนิดนึงครับพี่แบงค์ในการเก็บเออซ่าชีวิตแรกเลยครับใช่ครับเอ็นเรดเปิดมาครับเมื่อสักครู่นี้ฮะ แล้วคือเออซ่าเนี่ยครับยอมไปแไ,ไปมาครับเพราะว่ารู้อยู่แล้วชนะไฟนนี้ได้เอจินมาเป็นประกันครับโอ้โอเปิดไซบิ๊กอ้มือไวแล้วครับแต<น>่ต่อนะจะโดนไล่หรือเปล่าเอ็นชาร์จะตื่นไหมเอาถ้าดีเลเวลเข้าไปในการาทหารตัวจีกีพีมาร์สกลับครับเอ๊ะดาเมจมันจะเกินระบบก,การเดียร์เอเจ้์เลยแล้วกันครับเหมือนจังหวะนี้โค้งไปใส่ดีหน้าก่อน พาดีหน้าก็ไปลึกกับผมแล้วกูคโคลบันตัดแนวหลังไปอาพีจับรวบมายังไงต่อนี่ครับยึง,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 งกันไว้ตอปี้สกิลไปเป็นกูโคลครับทา,างด้านูของฝั่งลูบิกแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้แต่จะบอกนะาเออร์ซาจะได้แบ็กไปครับยังไงต่อ โดนไล่ที <cado> <sociedad> ่เ <cado>. ข้ามาไอายแ้เดือดซ้อมลงยันทีด้านหลังนี่สะบัดสามไปครับผมใส่โค้ดระบบดึงยื้อกันไว้เปิดปีกมีมาเอาไม่อยู่กระบอกคราวที่กระดูกอ่อนรีตายไปแล้วนี้สเปียร์มาที่เป็นต่อกระปอนอีเลเว่นครับยังไงดีคราวผมเจะกันดีไว้ไม่ได้พอยโยโย่อาร์มโอ้โหคู่คู่ผมทีแบ็กใส่หน้าเลยครับผมทิปเปิลกิลของนั่นคราวฮะคุยเกือบแล้วพี่แบงค์เมื่อกี้คือตำแหน่งของลีน่าครับมาเแทบจังหวะแค่นิดเดียวเองเนี่ย กำลังโดนไล่ครับเพลีน่ากำลังเดินขวามาให้นาค่ว้างเลยครับทำให้ลีน่าเนีเ่ยตำแหน่งเสียครับยัง <Aha. S 2> มีที่เพื่อนช่วยทันนะเมื่อกี้ฮะใช่ครับสามารถที่จะจัดการเก็บโออราได้ครับรโซซับข้างหลังก็เจอมังกี้ปวดด้วยผมว่าเขามั่นใจไปหน่อยครับเมื่อกี้ครับมาเขาไปเรียกเพื่อนไฟก,ก็บอกแล้วไซโคเซน่ามายักต่อแต่สไตล์อาร์ก็บอกเติมโดนจังกุ้เทเลยเติมสีก็บอกเดินขั้วมันกระชากไกลครับตัวไปอาพีผมทีแบ็กใส่หน้าเขาเฉยครับผู้คู่ไปปลายเกมใส่ครับ ทำให้ทางด้านตัวของฝั่งนี่ครับวีจีสติแตกแตกครับผมแล้วก็นี่ก็พอรอนมาย้ำต่อยังไงดีครับไล่ถุนเดเมกมาแบบเต็มข้อเฉียงมาทิ้งไปก่อนครับทางด้ดีเลเบ้นดีเบ้นฟีเคมีพยายามจะหนีหนีหมดหรือเปล่ายังไงดียังไงดียังถอยออกไปได้มีฮิวจากด้านดีไวหมดแล้วเฮมิลี่เกย์ครับผมไซ่อะไรเปิดไวใส่ทีทางด้านตัวของฝั่งนี I mean? ่คร like ับยังไงต่อคู่คู่จะไหนหมเติมเปิดเขาก็ไปแล้วตายคู่หมกับเซมเปอร์ฮะลึกเกินไปลึกเกินใจจะอดทนครับ โดนด,ด้วยวะเปิดมาบูคองครับผมดึงไว้ก่อนครับพยายามจะบีบให้ใช้ BKM ฮะแต่เขามีวิลลี่เกเนไง แล้วนี่ครับบีบให้ใจ้บีเคบีจนได้หมดแต่โดนลีน่ายิงหนักมากการที่เ,เจ้าเปิดไปครับก็วันี้เพราะว่าระเบิดย้ำต่อเออซ่าเข้ามาโชว์ใส่ปู๊บูู๊๊บเรียบร้อยครับทา <c oughs> นได้โออริกดบัตสโตนไปครับวิ่งไล่ย,ย้ำกันต่อยดีอารีน่าบัตข้อไปสองจังหวะที่บีเคบีหมดซะด้วยครับผมแต่เลเซอร์กดบีควีส่วนมากลักหน้าเมชชีนก็ไปอีเลเมนตายเรียบร้อยโมโยโย่ครับบีเคบีคู่ข,อขอ้อต่อตบๆย้ำๆใส่แล้ลีน่าลีน่าโดนยุบเฉลี่กันเิสไป ลงจะเปอดบ่าเปิดเอเดนมาจะพุ่งพุ่งก้อนกลไฟบอลเซนไซฟาดยือไม่ได้โมเทอร์เซเปอร์ใครจะอยู่ใครจะไปดีหน้ากันฟันยิงกันปัดยิงกันต่อเพราะถือว่าระเบิดระเบิดลงต่อเดินไปอารีครับผมก็ปี้มาเขาตบอีกเซนไซทีสเวนดีสเวนเรียบร้อยไปครับเหลือแค่เพียงไวบอลแล้วก็กลับไไม่ด้ซปเอร์ ไซโคตัดเข้าไปย้ำซอยหนึ่งทีดีวายเอาไปเห็นทีเกตไปต่ออีพิตันคุ้นไปย้ำเจเล่กันในซีไปกีทางด้านของบังกี้คิงปีเปิบัมาเด็ดใส่ปาดมาเลื่อนเป็นข้อหมดและปีวไว้จะไม่อยู่ดีไว้อีพิตันคุ้ยกันย้ำต่อดาวเบอร์กิวทีมไว้ครับปีจีปวดตรงนี้ด้วยโรชานี่สำคัญมากครับตู่ได้ทั้งคู่เหมือนกันนะฮะในรางโรชานี้ตัดด้วยความไวของขาวครับผม ไปก,ก่อนเลยครับเพื่อนมาดักข้างหน้าจะแ,แก้โหวตได้ไหมับลิเก,เกสให้ไ,ไปก่อนแล้วกันครับแก้โหวตได้แล้วด้วยครับเลเซอร์นี่ช็อตสามแท็เก็ตนะจากทาเลนแล้วก็อากานิมนะครับเรียกได้ว่ารีเฟรชเซอร์เนี่ยดับเบิลช็อตมาละลายหมดเลยนะแต่นี่ครับเปิดใส่ก่อนอารีน่าบัตไว้ับ ตะเปียมาไม่โดนเปิดมีปีส่วนครับเทอรดีวานดีเฟเชอร์ผมเอาดับเบิ้ลทางด้านทอายแล้วต่อไปครับไล่ช็อตไล่ดยุดยับต่อยดีโวยโย่พยัญจหนีวนลงล่างกันไปด้านหลังนี้ว่าผมบัลเล่ใส่ฟาดลงแล้วการที่เจ้าบอลได้หมดแต่ดาเมจ่งเพื่อยังอยู่ครับสไตล์อารีเดับเบิ้ลคิวไปได้ผมขาวยับตอนนี้ช็อตยับต่อใส่ด้านตัวของฝั่งโอรีด้านหลังนี้ก็เปิดด้านจะเข้าไปลนวงหลังแต่ไม่ไหวผมเจอคาวยิงยับไปท่าจะแตกหมดทีรวมทีมไฟฮะวีจีเปิดก่อนไม่ได้เปรียบโดนสวนกลับแตกพ่ายเอาต้าคิวขาว เอาอีกแล้วรคร,ร,รับภาพดำครับาจับลีน้าความหอบพลาดไปนี่ดูสวนอย่างไวครับผมเบสเซอร์บอกยังไม่ได้เปิดไอ้เขาตรวจสอบว่าไปช็อตบ้านแต่ดาเมจเหลือครับพบพอดีลีน่าฮะนี่ก็เปิดแล้วครับช็อตบ้านดูครับบ้านลดเป็นข้อลีน่าก็ยิงแรงครับเอ็นการเกมมิ่งหรอือเปล่าไม่มีบายแบ็กครับและดีจีคอไปครับทางฝั่งทีวีจีเป็นทีมที่วันนัไปก่อนในซีรีส์แรกครับใลแรงอดทนนับมั่นใจก็ไม่พลาดตกงมีครับ เล่นดีด้วยครับใน3เลนนะครับับก็ช่วยเดินครับผมเ,เป็นผลแล้วฮะคมาไฟก็ต้องชมหลายตัวเลยเนาะคูรีน่าก็ตำแหน่งรอซ้อนครับละดูดดาเมจจากทางของเรเซอร์ด้วยครับเอาแล้วฮะอุ่นใจไปก่อนแฟนชาวไทยคุณผู้ชมครับ